สำหรับการดำเนินนโยบาย 5 สในโรงงานซาบีน่านะคะ ก็คือจะเริ่มจากการดูแลสภาพความเป็นอยู่ของพนักงานก่อนนะคะก็คือดูแลในเรื่องเกี่ยวกับสวัสดิการต่างๆแล้วก็เรื่องรายได้นะคะเพราะว่าถ้าคนที่ทำงานเนี่ยเขาไม่มีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับรายได้เนี่ยเขาก็คือเกิดความรู้สึกทางบวกแล้วก็อยากที่จะ ทำอะไรการโน้มน้าวที่จะให้ทำ5สต่อเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นนะคะประเด็นต่อมาเนี่ยเราก็คือมีนโยบายในการ สร้างบรรยากาศนะคะในการทำงานนะคะส่งเสริมการทำงานของ ทีมคณะกรรมการ5สนะคะเราก็จะมีกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะคะก็คือจะมี Sabina Reward Point นะคะสำหรับเป็นเครื่องส่งเสริมให้กับคณะกรรมการเนี่ยได้ดำเนินกิจกรรม5สนะคะเพื่อทำให้เกิดความสนุกสนานในระหว่างที่ เรา ดำเนินการ5ส Apply 5สเข้ามาในระบบการทำงานนะคะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยนะคะเราก็จะมีนโยบายในการที่จะกระตุ้นให้เขาเกิดความสำเร็จนะคะเพราะว่าเราจะพยายาม การที่พยายามทำให้คนหนึ่งเนี่ยประสบความสำเร็จในการทำงานเนี่ยมันก็คือจะเป็นตัวที่ทำให้เขาเนี่ยเป็นแรงขับเคลื่อนที่เกิดจากภายในของเขาเองด้วยนะคะเราจะพยายามหาเป้าหมายที่เราจะบรรลุร่วมกันนะคะอย่างเช่นถ้าเราทำ5สเนี่ยนะคะเขาก็คือจะได้ในแง่ของการที่ทำงานสะดวกสบายขึ้นนะคะ การลดความ เหนื่อยล้านะคะหรือว่าการลดความสูญเปล่านะคะสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมในการทำงานนะคะแต่ขณะเดียวกันเราก็คือจะได้จากการที่ประสิทธิภาพการทำงานที่เพิ่มขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นการทำให้เขาบรรลุเป้าหมายซึ่งเป็นเป้าหมายร่วมกันเนี่ยก็คือจะเป็นนโยบายที่สำคัญอีกอันหนึ่งนะคะแล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยนโยบายที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือการที่เราเนี่ยลงพื้นที่จริงนะคะเพราะการได้ไปดูสถานที่จริงของจริงนะคะแล้วก็สถานการณ์จริงเนี่ยจะทำให้นโยบายต่างๆที่เรา มอบหมายให้เขาทำเนี่ยนะคะได้รับการดูแลใกล้ชิดบางขณะเนี่ยก็อาจจะมีการที่ให้คำแนะนำนะคะซึ่งจะทำให้เขาเนี่ย คณะกรรมการนะคะแล้วก็ตัวผู้ที่ทำ5สในพื้นที่ปฏิบัติงานเนี่ยนะคะสามารถปฏิบัติภารกิจได้ลุล่วงดำเนินการ5สได้ประสบความสำเร็จ ในส่วนของการนำ5สไปประยุกต์ใช้ในองค์กรนะคะก็คือเราเริ่มต้นจากการที่เราเอาไปประยุกต์ใช้ในการดูแลเรื่องพื้นที่ก่อนนะคะเราเอาไปดูแลในเรื่องพื้นที่นะคะดูแลสภาพแวดล้อมการทำงานนะคะเพราะว่าเราต้องการให้มีสภาพแวดล้อมในการทำงานที่เหมาะสมและปลอดภัยนะคะและจากการที่เราเอาไปดูแลในพื้นที่แล้วเนี่ยนะคะเราก็คือขยับเข้ามาเอาเข้า5สเนี่ยเข้ามาใช้ในกระบวนการปฏิบัติงานนะคะอาการเอาเข้ามาใช้ในกระบวนการปฏิบัติงานเนี่ยเราก็จะเริ่มจากการที่เรามาจัดระเบียบพื้นที่นะคะพวกชี้บ่งการจัดสภาพแวดล้อมให้สะดวกสำหรับการทำงานให้เขาพร้อมที่จะสามารถทำงานได้ทันทีนะคะซึ่งสิ่งนี้ก็คือจะสร้างประสิทธิภาพในการทำงานตามมานะคะแล้วก็ในประเด็นถัดมาเนี่ยเราก็ใช้วิชวลนะคะในการ แสดงผลในการควบคุมนะคะในการบริหารจัดการนะคะซึ่งก็คือทำให้การทำงานของเราเนี่ย ราบรื่นมีตัวชี้บ่งที่ชัดเจนขึ้นสามารถเข้าไปแก้ไขปัญหางานได้ทันท่วงที นะคะแล้วก็ประเด็นต่อมาเนี่ยเราก็คือเอา5ส นะคะเข้าไปใช้ในเรื่องเกี่ยวกับการควบคุมวิปต่างๆนะคะเพราะว่าการที่มี Max หรือ Min เนี่ยนะคะมันจะช่วยในการที่จะ สั่งซื้อนะคะในการที่จะดูแล วิปไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอะไหล่จากอุปกรณ์สำนักงานนะคะคือทุกๆที่ที่มีสต็อกนะคะเราทำให้เขาเนี่ยได้รู้จักการใช้ Max Min เนี่ยก็คือจะทำส่งผลต่อการที่สั่งซื้อส่งผลต่อการควบคุม ของในพื้นที่ที่เขาจะต้องใช้ของไม่ขาดแคลนมีของ พอเหมาะจัดเก็บไม่เกินกำลังนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือเรา apply กระบวนการสร้างมาตรฐานเนี่ยนะคะไม่ใช่สร้างมาตรฐานพื้นที่แต่หมายความว่าคุณต้องเอาไปสร้างมาตรฐานในกระบวนการปฏิบัติงานด้วยก็ส่งผลทำให้เราเกิดมาตรฐานการปฏิบัติงานต่างๆนะคะอย่างเช่นมาตรฐานการตรวจเขาก็จะมานั่งคิดกันแล้วว่าในการทำงานตรงนี้เนี่ยมาตรฐานหรือสิ่งที่จำเป็นต่อการทำงานเนี่ยนะคะคุณจะต้องมีอะไรบ้างนะคะก็คือนำไปสู่ WI นำไปสู่ Work Instruction ต่างๆนะคะแล้วก็ในประเด็นต่อมาเนี่ย การที่เรารณรงค์เรื่องการทำความสะอาดเพื่อการตรวจสอบนะคะก็คือทำให้เขาเนี่ยสามารถเอาเรื่องการตรวจสอบเนี่ยนะคะเป็นนิสัยของเขาเนี่ยไปสู่พื้นฐานของอัตโนมัตินะคะ maintenance นะคะก็คือเราจะเป็นพื้นฐานเลยของ AM นะคะในการตรวจสอบเครื่องจักรทุกวันนะคะประมาณ10 นาทีต่อวันนะคะทำทุกวันทุกวันมันก็คือจะไปช่วยเรื่อง machine breakdown ด้วยนะคะประเด็นถัดมาเนี่ยนะคะก็คือเราเอาเรื่อง5สเนี่ยนะคะไปประยุกต์ใช้ในการสร้างนิสัยอุตสาหกรรมนะคะเพราะว่าต้องบอกว่าในหลายโรงงานเนี่ยนะคะก็จะมีปัญหาเรื่อง ระเบียบในการปฏิบัติงานอยู่บ้างนะคะแต่ว่าระเบียบปฏิบัติงานที่เราจะใช้กฎเกณฑ์กติกาไปบังคับเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากอยู่นะคะเราจะทำยังไงให้เขาเนี่ยนะคะรับรู้ว่ามันมีกติกาบางอย่างนะที่ต้องอยู่ร่วมกันในการทำงานในโรงงานนะคะ5สเนี่ยก็คือจะเป็นเครื่องมือตัวหนึ่งนะคะที่เราจะเริ่มจากการสร้างนิสัยง่ายๆนะคะให้เขารับรู้อธิบายเหตุผลนะคะทำให้เห็นเป็นตัวอย่างนะคะจากนั้นเนี่ยก็คือโน้มน้าวนะคะทำซ้ำๆซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะมันก็คือจะทำให้เกิดนิสัยอุตสาหกรรมที่ถูกต้องนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเข้างานตรงเวลาการขาดลามาสายนะคะการออกนอกพื้นที่ปฏิบัติงานนะคะการทำตามระเบียบข้อบังคับที่จำเป็นสำหรับการอยู่ร่วมในโรงงานนะคะค่ะก็คือในด้านปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินการ5สนะคะก็มีปัญหาหลากหลายกันไปนะคะซาบีน่าจะมีโรงงานอยู่หลายโรงนะคะแต่ละโรงก็จะมีปัญหาแตกต่างนะคะอย่างเช่นที่ตรงของท่าพระเนี่ย พนักงานก็จะ อายุค่อนข้างเยอะนะคะมีปัญหาเป็นโรงงานที่อยู่ในชุมชนนะคะเป็นโรงงานในเมืองนะคะเราก็จะต้องมีวิธีการแก้ปัญหาที่เหมาะสมกับเขานะคะเช่นเรา มีการสร้างสภาพแวดล้อมในการทำงาน นะคะที่ ทำให้เขาเนี่ยอยู่ได้อยู่ทำงานได้ในสภาพโรงงานเก่านะคะอายุโรงงานประมาณ 40-50 ปี แต่เราก็สามารถใช้ 5 สเนี่ยนะคะในการที่ไปปรับปรุงพื้นที่การทำงานเนี่ยให้เหมาะสมนะคะปัญหาถัดมาของเขาก็คือ มีลักษณะของอายุเยอะนะคะอยู่มานานนะคะก็คือต้องบอกว่าอันนี้ก็คือต้องอาศัยความเข้าใจนะคะอาศัยสายสัมพันธ์ที่เราดูแลกันเหมือนครอบครัวกันมาตั้งแต่ก่อนนะคะดังนั้นเนี่ยปัญหาต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะคะสำหรับท่าพระเนี่ยนะคะก็คือจะดำเนินการด้วยวิธีอีกวิธีหนึ่งนะคะก็ อันต่อมาเนี่ยก็คือจะเป็นโรงงานที่ยโสธรโรงงานที่ชัยนาทอันนี้ก็จะมีสภาพปัญหาที่แตกต่างอีกเช่นกันนะคะที่ยโสธรชัยนาทจะเป็นโรงงานต่างจังหวัดนะคะพนักงานจะมีอายุน้อยกว่าแต่ก็จะมีปัญหาเรื่องการศึกษาจะมีสภาพปัญหาของความไม่รู้นะคะมีสภาพของความรักสบายนะคะค่อนข้างมีชีวิตที่คือเขาเป็น โรงงานที่อยู่ในต่างจังหวัดดังนั้นเนี่ยพื้นเพเดิมของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นเกษตรกรรม ซึ่งจะ นิสัยอุตสาหกรรมบางอย่างเนี่ยก็จะมีน้อยกว่าโรงงานในเมืองนะคะเราก็คือจะใช้วิธีการในการที่จะ ดูแลให้ความรู้นะคะจะเน้นหนักในการที่ให้ความรู้เขานะคะแล้วก็โอเคมีกิจกรรม5สที่ค่อนข้างเป็นในเชิงของสบายๆนะคะมีความสนุกเข้ากับพื้นเพวัฒนธรรมของแต่ละโรงนะคะส่วนในสาย5นะคะซึ่งเป็นโรงหลักที่เราประกวด ในปีนี้นะคะสาย5นี่ก็จะมีลักษณะเฉพาะที่แตกต่างอีกนะคะปัญหาของเขาก็คือเป็นโรงงานที่อยู่ในย่านอุตสาหกรรมซึ่งมีการ แย่งชิงพนักงานนะคะมีความหลากหลายนะคะ หลากหลายจากคนมาจากต่างๆนะคะต่างจังหวัดหลายๆจังหวัดนะคะแล้วก็หลากหลายในเชิงของ กระบวนการปฏิบัติงานนะคะเนื่องจาก3โรงงานแรกเนี่ยจะเป็นโรงงานที่ทำการเย็บนะคะแล้วก็แพ็คนะคะกิจกรรมก็จะไม่มากเท่าแต่ในสาย5เนี่ยก็คือจะเป็นโรงที่ตั้งแต่กระบวนการรับสินค้ารับวัตถุดิบนะคะไปจนกระทั่งถึง QC จัดเก็บนะคะ ดำเนินการตัดเย็บทำโมดิ้งนะคะ ไปจนกระทั่งถึงการแพ็คนะคะแล้วก็รวมทั้งการเป็นศูนย์กระจายนะคะก็คือเป็นแหล่งเก็บสินค้าสำเร็จรูป หลายๆหน้าที่ตรงนี้นะคะก็คือทำให้ลักษณะของการทำงานเนี่ยนะคะจะมีความแตกต่างกันแต่ละหน่วยงานนะคะ การดำเนินการ5สสำหรับโรงงานสาย5เนี่ยก็คือจะเป็นในลักษณะของการ ดูแลความเป็นอยู่ก่อนนะคะแล้วก็ดูจริตไปเป็นระยะระยะนะคะสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับที่โรงงานสาย5เนี่ยนะคะก็คือว่าการกระตุ้นท้าทายนะคะให้เขาประสบความสำเร็จนะคะลักษณะของการกระตุ้นท้าทายเนี่ยนะคะเนื่องจากเขาทำเป็นโรงงานที่4นะคะมันจะมีความท้าทายที่จะทำให้ตนเองเนี่ยนะคะไม่แพ้3โรงงานแรก นะคะ และนอกเหนือจากนั้นมาเนี่ยก็คือโอเคก็คือจะเป็นการตั้งเป้าหมายของแต่ละหน่วยงานให้สอดคล้องกันดังนั้นแผนงานแล้วก็เป้าหมายของแต่ละหน่วยงานสำหรับที่สาย5เนี่ยนะคะจึงเป็นสิ่งที่ต้องดูแลเป็นพิเศษนะคะก็ทั้งหมดเนี่ยนะคะก็คือจะเป็นสิ่งที่ทำให้ปัญหาและอุปสรรคต่างๆของการทำ5สในแต่ละโรงเนี่ย ก็ดำเนินการมาได้ราบรื่นนะคะจนกระทั่งเราส่งเข้าประกวด ในปีนี้ได้นะคะแต่ก็เริ่มมาจากการที่เราเข้าประกวดในเวทีเล็กก่อนนะคะคือหมายความว่าเป็นการประกวดพื้นที่นะคะซึ่งปีที่แล้วเนี่ยเราก็มีการส่งไป3พื้นที่ก็ทั้ง3พื้นที่เนี่ยนะคะเราก็ได้รับ ประกาศนียบัตรนะคะคือสอบผ่านหมดทั้ง3พื้นที่นะคะแล้วก็มาสู่เวทีใหญ่นะคะในปีนี้สำหรับเหตุผลที่เราส่งเข้าประกวดนะคะ ในปีนี้เนี่ยนะคะที่เราส่งเข้าประกวด5สเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย เราเริ่มต้นทำ5สนะคะมาจาก การอ่านหนังสือนะคะมาจากการที่ผู้บริหารเนี่ยเข้าอบรมนะคะแล้วก็จากนั้นเนี่ยนะคะก็คือนำความรู้นะคะมาประยุกต์ใช้นะคะซึ่งในการประยุกต์ใช้ดังกล่าวเนี้ยนะคะหลังจากทำไประยะหนึ่งเราก็จะไม่ทราบว่าไอ้ที่เราไปประยุกต์ใช้ดังกล่าวเนี้ยนะคะมันมีหลักเกณฑ์ความถูกต้องยังไงการเข้าประกวด5สเนี่ยจึงเป็นเสมือนการสอบเทียบนะคะว่าในสิ่งที่เราได้เข้าใจนั้นนะคะกับในสิ่งที่ ได้เป็นมาตรฐานปฏิบัติเนี่ยนะคะมันสอดคล้องนะคะมีอะไรยังไงที่เพิ่มเติมไหมนะคะและนอกจากนี้เนี่ยนะคะเราก็คาดหวังว่าเราจะได้รับคำแนะนำจากอาจารย์นะคะซึ่งเราเชื่อว่า คำแนะนำจากสมาคมส่งเสริมเทคโนโลยี ไทย-ญี่ปุ่นนะคะจะสามารถช่วยเราได้เยอะนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นการศึกษาในตำราแต่ว่ามันเป็นการเอาประสบการณ์นะคะเป็นการเอา แนวประสบการณ์ทำงานจริงนะคะที่ท่านอาจารย์ได้ไปพบเจอจากโรงงานต่างๆเนี่ยนะคะเราก็คิดว่าเราจะอยากจะขอคำแนะนำในส่วนนี้นะคะแต่ทว่าสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยนะคะก็คือว่าเราอยากจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะที่จะเป็นตัวกระตุ้นนะคะท้าทายนะคะเพราะอย่างที่บอกไปแล้วว่าแนวหนึ่งของเราเนี่ยนะคะในการที่ประยุกต์ใช้5สเนี่ยก็คือการตั้งเป้าหมายร่วมกันแล้วก็ท้าทายให้ประสบความสำเร็จ นะคะดังนั้นการเข้าประกวดในครั้งนี้เนี่ยจึงเปรียบเสมือนเป็นสิ่งที่กระตุ้นท้าทายนะคะที่จะให้พวกเราเนี่ยเอาชนะมาตรฐานขึ้นมาให้ได้นะคะซึ่งคาดหวังว่าสิ่งที่จะตามมาเนี่ยก็คือว่าความรู้สึกพึงพอใจนะคะความรู้สึกในการประสบความสำเร็จนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะจะเป็นตัวขับเคลื่อนที่สำคัญนะคะในการที่จะดำเนินการ ต่อยอดในการปรับปรุงต่างๆต่อไป ในการดำเนินการหลังจากที่เราได้รับรางวัล5สเนี่ยนะคะ เราจะใช้5สเนี่ยนะคะเป็นตัวต่อยอดนะคะในการปรับปรุงไปสู่เครื่องมือนะคะที่สำคัญและจะเป็นยิ่งขึ้นขององค์กรนะคะ ซาบีน่าเนี่ยนะคะได้สร้างบ้านขึ้นมาหลังหนึ่งนะคะเราเรียกว่าเป็น Sabina Productive Management นะคะซึ่งในบ้านหลังนี้นะคะฐานของมันเนี่ยก็คือจะเป็น5ส แล้วก็ไคเซนนะคะ เสาต้นแรกเนี่ยนะคะก็คือจะเป็น การอนุรักษ์พลังงานนะคะเราคาดหวังว่าในส่วนตรงของ5สเนี่ยนะคะซึ่งมันจะมีการพูดถึง การจัด layout นะคะการจัดพื้นที่ทำงานที่ เหมาะสมสะดวก ซึ่งสิ่งนี้นะคะมันจะสามารถทำให้เราเนี่ยนะคะออกแบบในการที่จะใช้พลังงานแต่ละพื้นที่นะคะมันก็จะส่งผลนะคะต่อการปลดหลอดไฟที่ไม่จำเป็นนะคะการจัดพื้นที่ให้อยู่ในสภาพการใช้พลังงานโดยเฉพาะไฟฟ้าที่อย่างเหมาะสม นะคะ ในส่วนของการจัดสต็อกนะคะวัตถุดิบเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องการจัดเก็บที่จำนวนมากๆนะคะ การทำงานหนักของแอร์นะคะเหล่านี้เนี่ย5สจะเป็นพื้นฐานที่สามารถที่จะเอาไปใช้เพื่อทำให้เกิดการใช้พลังงานที่เหมาะสมนะคะเช่นแอร์มีสภาพการใช้งานที่เหมาะสมขึ้นอากาศโปร่งขึ้นนะคะก็คือลดการทำงานของแอร์ลงนะคะดังนั้น5สก็เป็นพื้นฐานของเสาอนุรักษ์พลังงานได้ นะคะแล้วก็ต่อมาเสาที่2เนี่ยนะคะก็คือจะเป็นเสาของ AMPM นะคะเสานี้เนี่ยนะคะมันมาจาก TPM ซึ่งมันมีทั้งหมดเนี่ย8เสานะคะแต่ว่าในสภาพที่เหมาะสมกับโรงงาน ธุรกิจของเราเนี่ยนะคะก็คือจะเป็นในส่วนของ AMPM แล้วก็เอาเข้ามาใช้เนี่ย2เสานะคะแน่นอนว่าการทำความสะอาดเพื่อการตรวจสอบเนี่ยมันจะเป็นพื้นฐานสำคัญของการมุ่งไปสู่เสานี้ได้นะคะเพราะว่าในส่วนของพนักงานทั้งหมดเนี่ยซึ่งเขาเป็นคนใช้เครื่องจักรนะคะเครื่องจักรของซาบีน่าเป็นจักรเย็บผ้าดังนั้น1คนก็จะมี1เครื่องจักรหรือว่า1คนก็จะดูแลประมาณ2เครื่องจักรนะคะดังนั้นการที่มีช่างจำนวนเท่ากับเครื่องจักรคงเป็นไปไม่ได้นะคะดังนั้นเนี่ย เราจะทำยังไงที่จะทำให้ช่างซึ่งมีอยู่จำนวนจำกัดเนี่ยนะคะเขาสามารถทำงานทันแล้วก็ไม่ทำให้การเสียหายของเครื่องจักรไปทำให้เกิดกระบวนการผลิตที่ล่าช้าหรือ machine downtime นะคะดังนั้นเนี่ย5สที่มีสสะอาดเนี่ยนะคะจึงเป็นตัวชูโรงที่ทำให้เกิดกระบวนการอัตโนมัตินะคะ automatic นะคะ maintenance นะคะก็คือเป็นตัวที่ไปสนับสนุนเสานี้ได้อีกเช่นกันนะคะเสาที่3นะคะสำหรับ ซาบีน่าสำหรับ SPM นะคะก็คือ จะเป็นเสาของ HRD นะคะแล้วก็เป็นเสา CD นะคะ เราจะพูดถึงการสร้างนิสัยอุตสาหกรรมที่ถูกต้องนะคะเราจะพูดถึงการพยายามพัฒนาศักยภาพของคนนะคะการทำให้พนักงานเป็น5สนะคะไม่ว่าจะเป็น5สในที่ทำงานนะคะติดไปจนถึงที่บ้านนะคะเหล่านี้เนี่ยเราก็สามารถใช้5สเนี่ยนะคะเป็นพื้นฐานนะคะในการที่จะพัฒนาพนักงานนะคะในการที่จะสร้างนิสัยอุตสาหกรรมที่ถูกต้องได้นะคะส่วนเสาที่4นะคะก็คือจะเป็นเสา QCC นะคะในส่วนของเสา QCC เนี่ย กิจกรรมกลุ่มย่อยนะคะหรือว่า small group เนี่ยนะคะสำหรับเสาเนี้ยนะคะ มันจะเป็นตัวที่กระตุ้นได้นะคะเพราะว่าเราแบ่ง พนักงานเนี่ยในการดูแลพื้นที่เป็นกลุ่มย่อยนะคะดังนั้นพนักงานที่ดูแลพื้นที่เป็นกลุ่มย่อยเนี่ย นะคะเขามีการแบ่งเป็นกลุ่มเล็กๆอยู่แล้วนะคะแล้วดังนั้นปัญหาของเขาในการปฏิบัติงานนะคะซึ่งเป็นปัญหาเรื้อรังเนี่ยเขาจะสามารถรวมตัวกันแล้วก็ทราบปัญหาแล้วก็แนววิธีที่จะไปปฏิบัติปัญหาเราเอา5สนะคะในการแบ่งสมาชิกเป็นกลุ่มย่อยเนี่ยนะคะสร้างเป็น small group นะคะสำหรับที่จะทำเป็นกลุ่ม PCC ได้ นะคะก็คือคาดหวังว่าการแบ่ง small group เช่นนี้เนี่ยนะคะก็คือใส่เติมเครื่องมือติดอาวุธเข้าไปให้เขานะคะดังนั้นปัญหาของทุกองค์กรเนี่ยเขาจะสามารถแก้ได้โดยที่ ไม่ได้ใช้ความรู้สึกนะคะไม่ได้ใช้การคาดเดาการแก้ปัญหาก็คือจะถูกต้องแม่นยำขึ้นนะคะ เสาสุดท้ายนะคะก็คือเสาลีนนะคะหลายๆตัวของ5สเนี่ยนะคะมันจะไปสนับสนุนเสาลีนอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องย้ายบ่อยคอยนานสต็อกบานงานผิดผลิตเกินเดินเอื้อมหันนะคะขั้นตอนไร้ค่าอะไรพวกนี้นะคะดังนั้นเนี่ยการใช้5ส นะคะสำหรับเป็นพื้นฐานนะคะใน5เสาของ Sabina Productive Management นะคะจึงเป็นสิ่งที่จะช่วยส่งเสริมนะคะแล้วก็จะทำให้5สเนี่ยคงอยู่กับ Sabina ไปได้ด้วยนะคะค่ะ